สวัสดีครับผม เดี๋ยวผมจะพามา ตัดกล้วย น้ำว้านะครับ เอาลูกอ่อนๆ ประมาณเนี้ยครับ เอาไปทำอะไรเหรอ เอาไปแก้ไอครับ ใครที่ไอเรื้อรัง ไอมากๆ ไอไม่หายสักทีก็เนี่ยครับ กล้วยน้ำว้า ก็เอาลูกที่ว่ายังมีสันอยู่ เดี๋ยวจะตัดไป สักสองลูก แล้วเดี๋ยวเอาไปฝานแล้วก็จิ้มเกลือ แก้ไออย่างดีเลย ได้มาแล้วครับ ลูกมันต้องมีสันอย่างนี้นะ ยังไม่ต้องแก่ คือกล้วยอ่อนแหละลูกกล้วยอ่อน นะครับ เราได้กล้วยดิบมาแล้วอะ แล้วก็เอามาหั่น หั่นแล้วก็เป็นแว่นๆอย่างเงี้ยนะ แล้วก็จิ้มเกลือกินได้เลย แก้ไออย่างดี